นี่ครับตารางการผ่อนประมาณนี้เลยนะครับ บวกอาจจะบวกไม่เยอะนะครับบอกจะบวกประมาณสัก นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่ายอด ราคาอะไรอยู่แค่ 2,000 กว่าบาทเองนะครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านนะมาดู PCX นะครับสีดำแดงสีใหม่ล่าสุดเลยนะครับเป็นตัว ABS นะครับ ตัวนี้ นะครับเป็นตัวสปอร์ตนะครับมาพร้อมอะไหล่แต่ง H2C นะครับ อะไหล่แต่ง มีอะไรบ้างนะครับที่เห็นเลยก็มี ชิวบังลมใสนะครับ แล้วก็พื้นวางเท้านะครับตัวนี้ จะซื้อรวมกับอะไหล่แต่งไปเลยนะครับก็จะบวกจากตัวรถอยู่ประมาณ 2,100 บาทนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ราคาตอนนี้เป็นตัว ABS นะครับอยู่ 100,000 กับอีก 2,000 บาท แล้วก็บวกอีก 2,100 บาทนะครับบวกเข้าไปในตัวรถก็เป็น 104,100 บาทนะครับ ก็คือราคานี้เราสามารถผ่อน ไปกับค่างวดได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับเผื่อใครสนใจนะครับเข้ามาดูได้ครับเป็นตัวสีแดงดำเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆแล้วก็ดูอะไรแต่งด้วยนะครับว่า ใส่ไปแล้วมันดูเป็นยังไงมันสวยไหมนะครับ ก็วันนี้มาให้พร้อมตารางการผ่อนเลยแล้วกันนะครับเป็นตัว ABS นะครับ ก็คือเอาตารางการผ่อน ABS มา ให้ดูเลยนะครับก็คือมันจะบวก เข้าไปอีกนิดนึงนะครับประมาณ 2,100 นะครับผ่อนก็ไม่น่าจะเกิน40 บาท 50 บาทประมาณนี้นะครับ นี่ครับเปลี่ยนชิวแล้วก็สวยนะครับตัวที่มากับรถนะครับจะเป็นสีดำเลยครับ แต่ตอนนี้เป็นชิวใสนะครับ ก็เปลี่ยนไปอีกแนวนึงเลยนะเพราะว่าผมถ่ายเมื่อวานนะครับ ความรู้สึกนะครับ มันก็ดูแบบสปอร์ตขึ้นมาอีกเลยนะครับเพื่อนๆนะครับใครสนใจก็มาดูได้นะตัวนี้ ถามว่าถ้าซื้อแยกก็อยู่ประมาณ900นะครับของแท้นะครับชิวใส แต่ถ้าสั่งมันก็เป็นชิวดำนะครับชิวใสตัวนี้มันเป็นตัวแต่งนะครับ มันต้องสั่งอะไรแต่งมานะครับ โอ้โหสวยมากนะครับ ด้านบนไฟหน้านะครับจะมีสติกเกอร์สีแดงสองข้างเลยครับเป็นแดงด้านนะครับไม่ใช่แดงเงานะครับ บังโคลนหน้าก็เป็นดำด้านนะครับ ขอบล้ออะไรก็เหมือนกันกับตัว ABS เลยครับสีแดงด้านกับเทาด้านนะครับเหมือนกันเลยครับรูปทรงดีไซน์นะครับระบบเหมือนกันเลย ล้อแม็กก็เป็น ขอบ14นะครับตัวนี้ ยางหน้าเป็นขอบ14นะครับขนาดยางก็เบอร์110/70ขอบ14นะครับ โช้คก็เป็นสีดำสีเดียวกับล้อแม็กเลยครับ นี่แล้วก็จะใต้พื้นวางเท้าจะเป็นไฟเบอร์สีแดงด้านนะครับมาแบบนี้เลย แล้วก็จะมีเส้นสายตัวสปอร์ตนะครับตัวสปอร์ตจะเป็นตัวนี้ สติ๊กเกอร์เขียนคำว่าสปอร์ตนะครับอันนี้พื้นวางเท้าตัวแต่งนะครับ ก็ตัวนี้อยู่ ประมาณ 1,200 นะครับตัวนี้สองข้างเลยนะครับ ตัวนี้เป็นงานสเตนเลสนะครับ แล้วก็จะมีพื้นยางตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้แทนกับตัวเดิมได้เลยนะครับยึดน็อตจุดตำแหน่งเดิมได้เลย นี่ครับเป็นงาน H2C แบบสวยๆนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ PCX นะครับตัวนี้เป็นสีเงานะครับเป็นแบบนูนนะครับ สีแดงเงาๆเลยครับ แล้วก็จะมีจับหลังเป็นสีแดงนะครับ เป็นตัวพิเศษแล้วกันเป็น ตัวสปอร์ตนะครับ ก็สติกเกอร์กับ ชุด fairing ที่เป็นสีแดงนะครับเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ นี่ครับแบบนี้เลย เครื่องยนต์เป็น ESP พัดนะครับระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับตัวนี้มี4วาล์วนะครับถ้าเป็นพัดจะเป็น4วาล์วนะครับเพื่อนๆขนาดล้อหลังนะครับเป็นยางมิชลินนะครับตัวนี้130/70ขอบ13นะครับ ก็มีเพื่อนๆถามเหมือนกันว่าทำไมต้องใส่ขอบ13นะครับ ก็คือเพิ่มนะครับขนาดยางให้มันกว้างขึ้นนะครับ มันจะได้ลดแรงกระแทกนะครับเกาะถนนได้ดีนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ โช้คหลังก็เป็นสีดำเงานะครับทั้งสองข้างนะครับเป็นโช้คคู่นะครับโช้คหลัง ระบบไฟท้ายเป็น LED ไฟหน้าเป็น LED นะครับยกชุดเลย ทั้งคันเลยครับเป็น Full LED เลยนะครับ ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์ก็เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ผมไม่ได้ต่อแบตเตอรี่ให้ดูนะ มีระบบ traction control มี ABS นะครับระบบ idling stop นะครับ ไฟเตือนต่างๆนะครับบอกความเร็วอะไรพวกนี้ครับบอกหมดเลย นี่สวิตช์ไฟสวิตช์ ขวามือนะครับเป็น idling stop นะครับ ไฟฉุกเฉินแล้วก็สวิตช์สตาร์ทนะครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับเป็นสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำเตไฟเลี้ยวนะครับ แฮนด์ก็เป็นแบบชุบโครเมียมนะครับแล้วก็มีประกับ นะยึดนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นชุบโครเมียมด้วยนะครับดูเงาเงาเลยครับเพื่อนๆ ใต้เบาะนะครับก็เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้ใบหนึ่งนะครับใต้เบาะนะครับ แล้วก็จะมี บอกอัตราการประหยัดน้ำมันนะครับ50 กิโลเมตรนะครับต่อลิตร เครื่องมือนะครับ ก็จะมีมาให้เป็นถุงแบบนี้เลย แล้วก็มีสมุดรับประกันนะครับ มีคู่มือการใช้นะครับ เครื่องยนต์รับประกันรถ Honda นะครับ เครื่องยนต์รับประกัน3 ปีนะครับ หรือ 30,000 โลนะครับ ระบบหัวฉีดรับประกัน5 ปีหรือ 50,000 โลนะครับ ยางหน้ายางหลัง รับประกัน6 เดือน แบตเตอรี่6 เดือนนะครับ ยางหน้ายางหลังก็แบตเตอรี่เท่ากันนะครับ6 เดือนเหมือนกัน มาดูตารางการผ่อนได้เลยครับเพื่อนๆ ก็ผมอิงจากราคาของตัว ABS นะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้บวก ตอนที่ผมถ่ายนะครับ ตัว ABS อยู่100,000อีก 2,000 บาท แล้วก็บวกราคาอะไรไปอีก 2,100นะครับ นี่ครับตารางการผ่อนประมาณนี้เลยนะครับ บวกอาจจะบวกไม่เยอะนะครับเหมาะกับบวกประมาณสัก นิดๆหน่อยๆนะครับ เพราะว่ายอด ราคาอะไรอยู่แค่ 2,000 กว่าบาทเองนะครับ มีเรท12 งวดนะครับ24 งวดนะครับ36 งวดนะครับ ตัวนี้เป็นเรทของร้านนะครับ ทางร้านจัดเองนะครับ ร้านทรงเกษตรยนต์นะครับ สาขาสุรนารายณ์นะครับ 0819779592 นะครับ นี่เบอร์โทร 0819779592 นะครับตัวทีนะครับ อันนี้ไลน์นี่เฟซนะครับทรงเกษตรยนต์ฮอนด้านะครับ พิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับ ขึ้นแน่นอน หรือว่ายิง QR code ตรงนี้ก็ได้นะครับ ทักถามได้ แล้วก็ไฟแนนซ์นะครับ มีหลายเรทมากนะครับ ดาว 5,000 ดาว 15,000 ดาวเนี่ยครับ แต่เรทการส่งก็อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ มี2ไฟแนนซ์มี AY กับ SL นะครับ ของแถมก็หมวกนะครับพวงกุญแจเสื้อแขนยาวนะครับ ก็สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ ร้านอยู่โคราชนะครับ หรือว่านครราชสีมานะครับ บอกเลยว่าแต่งแล้ว เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลยครับ เดี๋ยวผมจะเอารูปตอน ยังไม่เปลี่ยนชิวหน้าให้ดูนะ ผมว่ามันไม่ค่อยโดนนะ แต่เปลี่ยนแบบนี้ปุ๊บโอ้โห เปลี่ยนแนวแล้วครับ เป็นแบบ น่าใช้เลยอ่ะนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือว่าอยากดูตารางการผ่อนรุ่นไหนก็คอมเมนต์มาแล้วกันเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม